สวัสดีครับ พบกับแมนเมืองนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พามาดูเหรียญหายาก และเก๊เยอะมากๆนะครับ เป็นเหรียญมหาเศรษฐี มั่งมีตลอดกาล หลวงปู่แหวนสุจิณโณ แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดง สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเหรียญแท้ดูยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ พี่ๆต้องจดจำใบหน้าหลวงปู่นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ต้องเป็นแบบนี้ เส้นผมคมชัด หูเจาะเล็กๆนะครับ จีวรคมนะครับ มีกระแสการปั๊มสาดทั่วเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่หน้าตาหลวงปู่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาหลวงปู่ต้องเป็นแบบนี้ เส้นผมเอ่ยนะครับ หน้าผากนะครับ ใบหูนะครับ อ่า เส้นคอจีวรนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ หางลอลิงจะขนานกับวอแหวนนะครับ อ่า หลวงปู่แหวนนะครับ สุจิณโณนะครับ ชมเชียงใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ จุดแรกนะครับ ผมจะดูตรงนี้นะ ตรงสระอูนะครับ มันจะไม่เหมือนสระอูไปซะทีเดียวนะ มันจะเหมือนชอช้าง และมีเนื้อเกินตรงนี้ อ่า และมีเนื้อเกินตรงนี้ นี่ อ่า มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ส่วนมากต้องมีทุกเหรียญ และตัวหนังสือนะครับ จะมีรายละเอียดนะครับ เห็นไหม เหมือนเส้นจะซ้อนกันนะครับ เนี่ย เหรียญแท้นะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ กระแสการปั๊มสาดๆเลยนะครับ อ่า จุดต่อไปนะครับ ปลายจอจานนะครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นง่าม มันจะเป็นง่ามในเหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญ นี่ครับเพื่อนๆ พี่ๆครับ เห็นไหม มันจะเป็นง่ามจะงอยนะครับ เนี่ย สองง่ามตรงเนี้ย นี่มันจะเป็นง่าม เป็นง่ามแบบนี้นะครับ รายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย มีเสี้ยนวิ่งเข้าขอบเลยนะครับ เป็นแรงกระแทกจากการปั๊มนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ด้านหน้า รูเจาะเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ นะ มีแป้น มีแป้น มีแป้นเนื้อเกินนะครับ นี่ แบบนี้ อ่า มีแป้นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เขียนว่าเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ส่วนมากนะครับ เนี่ยขอบตรงนี้มันจะล้มนะครับ มันจะปิ้นนะครับ ปิ้น ปิ้นแบบนี้เลยนะครับ รู รูเจาะเล็กๆนะครับ แล้วก็ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวไล่ดูกันนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้าง นี่ฮะ ปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ ขอบก็จะปิ้นปิ้นแบบนี้นะครับ อักขระเลขยันต์ชัดเจนนะครับนะมีกระแสการปั๊มนะ คมๆนะ อ่า มีกระแสการปั๊มคมๆนะ อ่า มีแกะบล็อกเกอร์นะครับ แตกตรงนี้นะครับ มีต่อโค้ดนะครับ นี่ และคุดนะครับ ต้องล่ำๆหล่อๆล่ำๆแบบนี้นะครับ มีเป็นรูปตัว วี ตรงจะงอยปากนะครับ ถุงเงินถุงทองต้องอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะครับ มีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ปากพญาครุฑจะเป็นรูปตัว วี นะ นี่เห็นไหม พญาครุฑจะล่ำนะครับ ล่ำบึกเลยแล้วครับ ปีกก็จะคมๆนะครับ นี่ปีกคมนะครับ ในรายละเอียดพระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะตรงมอม้าต้องมีเส้นแตกนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ถุงเงินถุงทองอ้วนใหญ่นะครับ มีเส้นแตกนะครับ และต้องคมชัดมากๆนะครับ นะ อ่า โค้ดต้องเป็นโค้ดต่อนะครับ แต่เหรียญนี้เสียอย่างนะครับ เพราะว่าโค้ดมันตอกไม่เต็มนะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวตัดนะครับ ต้องเป็นตัวตัดฉีกเท่านั้นนะครับ นี่ไล่ดูนะครับ เนี่ยไล่ดูไปพร้อมๆกัน นี่ต้องเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มีนะครับ หรือถืออยู่นะครับ หยิบมาส่องพร้อมกันได้นะครับ นี่เจอแล้วจุดจ่ายตังค์พี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมนี่จะเป็นเนี่ยหนึ่งสองสามซี่เนี่ยตรงนี้นะครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมดูตรงนี้อ่าด้านบนอ่าด้านบนมันจะเป็นร่องนะครับ จะเป็นร่องอ่านี่ ตรงนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆหอหีบปุ๊บพลิกมา นี่นี่ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะอ่าเยื้องๆกับหอหีบกับลอลิง ระหว่างกลางเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลหลวงปู่แหวนสุจิณโณปีสองศูนย์นะครับเสียดายมากครับองค์นี้โค้ดตอกไม่เต็มหน่อยนะครับ อ่าท่านใดมีนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับท่านใดนะครับ ดูแล้วได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับ รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ถึงพันซับไวๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับและทางแมนเมืองนนท์เองก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเหรียญเกจิคณาจารย์ทองคำทองเคเงินนาคนะครับนางกวักกุมารเครื่องรางได้หมดครับ ยินดีจะออกยินดีจะปล่อย แอดไลน์ เอ็ม เอ เอ็น หกสี่สอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ